สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Tata ที วี ของเรา เอ่อ ที่เกริ่นกันไว้เมื่อ อี พี ที่แล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาพบกับเราอีกขั้นตอนหนึ่งที่เราจะทำร้านนะคะ ซึ่งวันนี้ขั้นตอนคือขั้นตอนการใช้แรงค่ะ
ครับต่อมาเดี๋ยวดูบริเวณเครื่องล้างจานบริเวณอุปกรณ์ทำความสะอาดชามกัน นี่ก็อีกห้องหนึ่งครับ ห้องเก็บของ จากร้านเก่า เดี๋ยวเราก็ต้องทำความสะอาดทั้งหมด รื้อออกมาแยกส่วนใช้ไม่ใช้ จะเก็บไว้ทำกับสไตล์เราหรือให้ทางเจ้าของตึกเก็บกลับไป
ส่วนพื้นที่ที่เราจะวางของจำแนกออกมาแล้วว่าเราจะใช้งานอะไรบ้าง ก็ตามด้านหลังนี้เลยค่ะ ซึ่งเราจะพาชมทุกจุดว่าแต่ละจุดที่เราวางของนั้นอะไรบ้างที่เราจะใช้งาน ก็ขั้นตอนสำหรับวันนี้นะคะ อย่างที่เกริ่นไปตั้งแต่ต้นคลิปก็คือเป็นขั้นตอนที่ใช้กำลังนะคะ ต้องจำแนกสิ่งของมากมายหลายสิ่งหลายอย่าง อันนี้คือจำแนกออกมา และทำความสะอาด และยังคงต้องเก็บเข้าที่ให้เป็นหมวดหมู่อยู่นะคะ คิดว่าวันนี้นะคะ เราสองคนยังคงต้องทำภารกิจนี้กันอีกยาวไกลนะคะ ยังไงแล้วเราสองคนก็ฝากติดตามช่องของเราด้วยนะคะ Tata ที วี ขั้นตอนต่อไปที่เราจะนำเสนอให้กับท่านผู้ชมได้รับชมและติดตามพวกเราไปด้วยกัน จะเป็นขั้นตอนอะไรนั้น ยังไงแล้วฝากติดตามชมพวกเราด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Tata ที วี ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ